อันนี้ก็เป็นของที่ก็มาถวายนะท่านผู้ชมเนี่ยเหมือนกัน นะครับ นี่กุมาร หลวงพ่อเต๋ อยู่ที่วัด สามงาม นครชัยศรี จังหวัดนครปฐมท่านผู้ชมตอนเนี้ยงวดที่แล้วเนี่ยปังปังกันเลย นะครับที่ผมมาเนี่ยเขาบอกเลขปังปังนะผมเลยมาดู ว่าเลขอะไรที่มัน ปังปัง นะครับงวดนี้นะ วันนี้มันต้อง จัดเต็มนะผู้ชม จัดเต็ม ให้ได้เต็มเต็มเลยเนี่ย นะครับนี่กุมารทรงโบราณของไทยเดิมเลย นะครับ ไม่ใช่กุมารจีน นะ เอาแล้วคันไหนเร็วเร็วเร็วเอาแล้วคันไหนแล้วบอกเลขก่อนเร็วไปจับเลขข้างไหนเร็ว ไปจับเลขเร็ว ใกล้จะหวยออกแล้ว เร็วใกล้หวยออกแล้ว เดี๋ยวบอกเลขถูกก็จะ ให้คนละคันมาเลือกเอาเลยเนี่ยมาถอยที่นี่ได้เลยเนี่ยมาถอยที่นี่ได้เลย เรียกอะไรเร็ว
อันนี้
ไปบอกเลขก่อนไปล้วงเลขขอเลขก่อนขอเลขกุมารก่อนเร็ว จับดิ จับลูกบอลเร็วขอกุมารจับลูกบอลเดี๋ยวกุมารแฝงให้ พี่ก็มาขอพร นะครับ นี่ออกอะไรครับ
น้องจะเอาคันไหนกัน
จองรถเลยเรียกออกแล้ว <laughs> จองรถก่อนแน่จองแล้วมาบอกเลข จองรถแล้วก็ เอาคันไหนจองแล้วมาบอกเลขเลยแล้ว3 ตัว ได้แน่นอน เนี่ยถอยที่เนี่ยอู่นี้เลยเนี่ย อู่หลวงปู่เต๋เนี่ยแหละ แม่นนักแล เอาเร็ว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  เห็นไหมพี่เขาเอาแบบผลใหญ่เลยมาถวาย ไม่บอกไม่จับละ
นี่ไงรถ อุ้ยเหมือนกันอุ้ยดู ไม่เอา ดูสิดูรถสีน้ำเงิน รถสีน้ำเงินสิอุ้ย รถบอกใจ รถ น้องไม่ได้คันนี้เลย อุ้ยดูรถ รถไปของอุ้ย รถ ดูสิรถจะไปโรงแรม มาได้ไงอ่ะ รถไฟ
นะเด็กก็มาเล่นกับเด็ก
ไม่มี
จับยังอ่ะจับเร็ว จับมาสามอัน จับมาสามอันเร็ว
หลับตาว่าขอ
แล้วขอพี่กุมารเร็ว
ขอหวย
ได้รถนะ
เจ้าสัว บอกว่าเจ้าสัว เจ้าสัวทองซับโตขอหวยสองตัว
ขอสามตัวเลย
พนมมือหลับตา
อธิษฐาน
เจ้าสัว ทองซับโต ขอหวยสองตัว หลับตาแล้วไปจับลูกบอลมาสองลูก หลับตานะ เอา
นี่อะไร อันไหนขึ้นมาก่อน
7
7
5 กับ 7
7 5
ครับคิดว่าชัวร์
โอ้
เพราะว่า
ผมก็ได้75นะ
ครับผมฝันได้ตัวนี้เหมือนกัน
75ไหนเอาลูกมาคืนเขาไหน75เหรอ75ไหม
ครับ57เขาจับอย่างนี้
57 57 57 57ครับ
เจ้าสัวทองซับโต ผมกิติชัยตะลือหรือว่าผมตะลือวันนี้มาขอยอดขายถ้าผมได้ยอดขายพระหรือว่าขายหมูปิ้งที่หน้าบ้านหรือว่าขายไข่ ขายข้าวสาร ได้ 50,000 ถึง 70,000 สาธุ
นี่เหรอ
ผมกิติชัยตะลือจะมาแก้บนครับที่ เจ้าสัว ทองซับโต สาธุสาธุสาธุ ขอให้สำเร็จด้วยเถิด
สาธุครับ
จะซื้อรถให้หนึ่งคันเด้อถ้าสำเร็จแล้ว
อืม ได้สำเร็จ
เฮ้ยอย่าเอาเข่าไป จะได้รถ ที่มาอยู่
57นะเด็กเขาจับมา57
พอแล้ว
ลูกอยู่ในมือเลยเหรอ ลูกปิงปองอยู่ในมือแล้วคืนเข้าไป
เอ้ยวางคืน
คืนลูกเข้าไป
ไปแล้ว กลับบ้านก่อนนะ
อ้าวแล้ว
เดี๋ยวมาเยี่ยมที่ ซองทับตัวใหม่ว่าให้พี่ เจ้าสัว ทองซับโตให้ช่วยยอดขายป๊าป๊าได้ถึง 6-7 หมื่นเดี๋ยวจะมาแก้บนจะมาซื้อรถมาให้ เจ้าสัวด้วยกันนะ ครับ
นะครับคุณพี่เขาขอพรไว้ให้ขายของขายข้าวสารขายเครื่องต่างๆนะได้วันละ
พอแล้ว เอา อยากได้ไปขอแม่
7 ถึง 5 หมื่นฮะ
ตังแม่
ขอ7 ถึง 5 หมื่นนะครับ นะก็แล้วแต่ดวงครับ57นะเด็กเขาจับมา57นะครับ57ท่านผู้ชม
นะ ไม่รู้
นะครับก็ยังมีคน หลั่งไหลมากราบไหว้ นะครับ
ข้าวครับกลับมาข้าวอะไรเนี่ย
ที่เขาขอพรขอโชคขอลาภนั้นตรงนี้นะฮะ เจ้าสัว ทองทรัพย์โตคือ ได้เงินทองเยอะๆร่ำรวยเหรอครับได้เยอะๆ นะครับเขาบนไว้ขอไว้นะครับจะได้โชคได้ลาภ ใหญ่ๆเงินทองใหญ่ๆนะ เนี่ยรถเขาเยอะเลยนะรถเยอะ นะครับนี่ก็คือวัดสามงามนะอันนี้เป็นวัตถุมงคลเดี๋ยวให้ดูนิดนึงครับผม นะครับ อันนี้เป็นวัตถุมงคล เป็นกุมารส่วนมากจะเป็นกุมารทั้งหมดเลย นะครับที่อยู่เนี่ยนะ โดยเกจิอาจารย์เนี่ยหลวงปู่เต้ นะฮะ แห่งวัดสามงาม นะครับ วิธีใช้นี่กุมารเนี่ยก็มีเนี่ยเห็นปะ วิธีใช้กุมารทุกองค์ทุกรุ่นนะถ้ามีเวลาเลี้ยงหรือถ้าเห็นอย่างนี้ นะผู้ชมอ่านไปนะถ้าใช้ไม่ได้บอกไม่ถูก นะครับ นี่คือขั้นตอนต่างๆที่จะบูชา ก็ห้ามจุดธูป5 ดอก เอ้ย1 ดอก อ๋อ นะครับนี่คือวิธีขั้นตอน นะครับนี่คือขั้นตอนต่างๆนะท่านผู้ชม มีขั้นตอนการเลี้ยง นะครับ มีขั้นตอนการเลี้ยง คือกุมารนะครับ นี่กุมารเนี่ยนะถ้าเขาเลี้ยงไม่ถูกก็ไม่ถูกต้องเลี้ยงให้มันถูกนะ ถุงเงินถุงทอง นะครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณวัดทั้งหมดเลย นะทั้งหมดเลยนะ นะครับ ใช่ นะบริเวณวัด เป็นวัดทั้งหมดครับที่อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวพาไปดูนอกวัด